อู้นี่พี่น้องเห็นแต่ปีกครับผม สามตัว นี่พี่น้อง สามตัวเลยนะครับผมเบิ่ง ไข่ทุกตัวเลยนะครับพี่น้องเบิ่งนะครับผมเฮาก็ค่อยๆเคลียร์ออกมาเลยนะครับผมเบิ่ง นี่พี่น้อง ทำไมเราเห็นแล้วเฮาค่อยๆเคลียร์นะครับผม นี่ครับผม เบิ่งพี่น้อง นี่ครับผม เห็นบ่ หนุ่มน้อยสารคามกับกุนเร็วหันนะครับผมเพิ่นกำลังสิหมุนลงนะครับผม ครับผม อืมดินซุ่มนะครับพี่น้องครับผม เบิ่ง โอ้ นี่ครับพี่น้อง เบิ่ง ไข่นี่ครับผม ไข่เต็มท้องเลยนะครับผมเบิ่งดูนะ สวัสดีครับผมเป็นพี่น้องปองปายสุภูทุกคนวันนี้พอกับหนุ่มน้อยสารคามนะครับพี่น้องมาครับวันนี้สิพาพี่น้องมาขุดแมงกินนุ่นนะครับพี่น้องอันนี้จะเป็นขวยแมงกินนุ่นนะครับผมนี่ครับผม สิเป็นประมาณนี้นะครับผมขวยน้อยๆอุจุ เพิ่นสิมักอยู่ ตามต้นไม้นะครับพี่น้องนี่ครับผม ลุ้นกันนะครับผมว่าสิมีจักตัวขวยนี้ เขาก็จกเบิ่งหู้นะครับผมพี่น้อง นี่ครับผม หู้กำลังว่องไปนะครับผม อู้เห็นแล้วพี่น้อง เห็นแล้วครับผม นี่ครับผมโอ้เห็นตะขา มาพี่น้อง เบิ่งครับผม เห็นตะขา นี่ครับผม เห็นตะขา เห็นละ อืม นี่ครับผม ดึงกันมาเลย อู้นี่ครับพี่น้อง เบิ่งครับผม แม่ไข่นะครับผมนี่ไข่ทุกตัวนะครับผม มาเอาจกเบิ่งนะครับผมหู้ไปอีกบ่โอ้หู้ไปอีกพี่น้อง พ่ออีกแล้วครับผม เอ้า พ่ออีกแล้ว นี่ครับผมเบิ่ง พี่น้องนี่ครับ สองตัวครับผมนี่ครับผม สองตัวเลยนะครับผมนี่ครับผมแมงกินนู่นบ้านเฮาไข่ทุกตัวนะครับพี่น้องมั่นพร้อมนะครับผมตัวน้อยๆเด็ดปีกเด็ดขาโมมเลือดหล่นนะครับผมขวดแล้ว ขวยนี่มีสองตัวนะครับพี่น้อง เอาทมไว้นะครับผมฝนตกมาแล้วเดี๋ยวก็มาขุดขวยใหม่นะครับผม มาครับพี่น้องสิให้พี่น้องรุ่นไกลๆไปน้ำกันนะครับผม ว่าสิมีจักตัวนะครับพี่น้องขวยนี่ โอ้ ขวย เบิ่งพี่น้องดินซุ่มดีขนาดนะครับผม เบิ่ง เฮ้ยเห็นแล้วครับผม นี่ครับพี่น้องโอ้ เอา มาแล้วนะครับผม ตัวแรกแหกมานะครับผมเบิ่ง มีไข่ทุกตัวนะครับพี่น้องเบิ่งนี่ครับผม แมงกินนู่นหน้าบ้านเฮามีไข่ทุกตัวพี่น้อง ตัวหนึ่งแล้วนะครับผม นับตัวกันได้พี่น้อง อู้ เห็นละ โอ้ สองตัวพี่น้อง นี่ครับผมอันนี้ตัวที่สองนะครับผม สองตัวเด้อ เห็นละ วันเห็นเว็บๆดำๆอยู่หัน แม่นบ่พี่น้อง อู้ มาแล้วครับพี่น้องสามตัวครับผม เออ ตัวที่สามนะครับผมเออ ตัวที่สาม สี่ มาแล้วครับพี่น้อง สี่ตัวนะครับพี่น้อง อ่า ตัวที่สี่นะครับพี่น้อง มา มาเบิ่งอีกว่ามันสิมีจักตัว สี่ตัวแล้วนะครับผมอุ้ย ห้า ตัวที่ห้า เบิ่งพี่น้องเสือน้ำหน่อยสาข้ามบ่มีไข่ทุกตัวนะครับผมเบิ่ง ไข่ทุกตัว ห้าตัว ขวยนี่ก็มีห้าตัวนะครับพี่น้องมาวันนี้เขาจะถมไว้นะครับพี่น้อง เขาสิไปหาเบิ่งขวยต่อไปเลยนะครับผม ครับผม ถมไว้แล้วฝนตกมาเพิ่นก็สิมาหมุนคือยังเก่าแล้วเฮาก็จังสิได้มากลนคือเก่าเนาะครับผม มาครับพี่น้องวันนี้นุ่มนวลจะข้ามสิพาพี่น้องมากลนอีกขวยนึงครับผม แต่ว่าขวยนี่ก็สิลองกลนเบิ่งนะครับผมว่าบ่รู้ว่าสิมีบ่แต่ว่าเห็นหูมันออกแล้วนะครับผม นี่ครับ พี่น้องเบิ่งครับผม เขาในหักใหม่นะพี่น้อง มันหูออกเฉียงเฉียงนะครับผม ครับพี่น้องเพิ่นสิอยู่ประมาณนี้นะครับผมอันนี้เป็น ปีกของเพิ่นนะครับผม ครับพี่น้อง นะครับผมเฮาก็ค่อยๆเคลียร์ออกมาเลยนะครับผมเบิ่ง นี่พี่น้อง ทำไมเราเห็นแล้วเฮาค่อยๆเคลียร์นะครับผม นะครับผม เบิ่งพี่น้อง มีไข่ทุกตัวเลยพี่น้อง ตั้งแต่ใดมาไข่ทุกตัวเลยนะครับผมมึง อู้อันนี้เป็นกินนุ่นแดงเนาะครับผมกินนุ่นบ้านเฮา มันคักขนาดนะครับพี่น้อง มาขวยนี่ก็ได้ตัวหนึงแล้วนะครับผมพี่น้องก็ได้ หลายตัวเลยนะครับผม เฮากระจกเบิ่ง เพิ่นก็ยังมีหูไปอีกนะครับพี่น้อง มาสิกวนเบิ่งนะครับผมว่าสิมีอีกจักตัว อู้ มาแล้วครับพี่น้องสองตัวครับผม นี่ครับผมเฮ้ยใช่ละโดนแล้ว เบิ่งพี่น้อง ไข่ทุกตัว ตัวนี้ตัวที่สองนะครับผม โอ้ มันมาเด้อครับโอ้สามตัวพี่น้องเกือบซับ สามตัวนะครับผมเข้าเดียวเลยสามตัวแล้ว สามตัว นี่นะ ตัวเนาะคนนี้ โอ้สี่ตัวโอ้พี่น้อง อืม ตัวนี้ซับเนาะครับผม โอ้เสียดายแฮงนะครับผม แต่ว่าเขาก็เอาได้อยู่นะครับผมพี่น้องเบิ่ง ให้พี่น้องในเบิ่งแต่ถ่ายมันนะครับผม อันนี้ตัวนี้ซับ สี่ตัว โอ้บ่น่าคนเร็วเลย เอ้าขวยนี่ก็มีสี่ตัวนะครับพี่น้อง มาพี่น้อง มาเบิ่งอีกขวยหนึ่งนะครับผมแต่ว่า ขวยนี่อยู่ใกล้ๆกันแต่ว่า ก็มีหูออกแล้วนะครับผมเพราะว่าเออหนุ่มน้อยสารคามก็สิกวนให้พี่น้องเบิ่งว่าสิมีบ่ครับผม เพิ่นก็มีหูแล้วก็เป็นดินซุ่มๆแหมอยู่ใกล้กันพร้อมหนุ่มน้อยสารคามก็สิลองกวนเบิ่งนะครับพี่น้อง ดูว่าสิอยู่บ่ หรือเพิ่น ไปหาขวยใหม่หรอ อู้พี่น้อง อยู่เสยนะครับผม ครับผม เห็นบ่ หนุ่มน้อยสารคามกับกวนเร็วหันนะครับผมเพิ่นกำลังสิหมุนลงนะครับผม ครับผม อืมดินซุ่มนะครับพี่น้องครับผม เบิ่ง ไข่ทุกตัวนะครับผมหนุ่มน้อยสารคามรับประกันนะครับผมไข่ทุกตัว แล้วก็เอาใส่กระคุไว้ก็ยังเก่านะครับพี่น้อง ครับผมจกเบิ่งจักหน่อย ดินมันเป็นซุ่มๆอยู่นะครับพี่น้อง อู้พี่น้องเห็นแล้วครับผม สองตัวนะครับพี่น้องนี่ครับผม สองตัว <laughs> ตัวที่สองครับผม ครับพี่น้องสองตัวแล้วขวยนี่ อู้มาแล้วครับผม นี่ครับผม สามตัว นี่พี่น้อง สามตัวนะครับผมสามตัวเด้อขวยนี่ สี่ตัวอู้ ข้าวเดียวนะครับผม สี่ตัว มันมันเด้อครับผม สี่ตัวแล้วพี่น้อง สี่ตัวเด้อขวยนี่ ตอนแรกว่าสิบ่กวนนี่มันเป็น มันมีหูมันยังมันออกแบบไหม แต่ว่าหน่อยจะข้ามเห็นดินซุ่มนะครับพี่น้องห้าตัวอื้อ หวยว่าเป็นตามีกับมีนะครับผมไอ้ห้าตัวแล้วพี่น้องเบิ่ง <laughs> ห้าตัวเลยได้ขวยนี่ อู้พี่น้อง นี่ครับผม หกตัวอู้ ตัวนี้ก็สิซับหน่อยๆนะครับพี่น้อง เอาเอาไว้ก่อนนะครับผม เด็กกวนขึ้นมาแล้ว หกตัวแล้วพี่น้อง อู้ขวยนี่หมานครับนะครับผม เจ็ดตัวพี่น้องป๊าดขวยนี่หลายครับเนี่ยแท้ เจ็ดตัว เจ็ดตัวนะครับผม อู้ ขวยนี่มันสิหลายก็มูนบ่ ขวยว่าเป็นตามีกับมีนะครับผม อู้แปดตัวพี่น้อง พุ่นอยู่ในในพุ่นน่ะ เบิ่งสีดึงมาให้พี่น้องในเบิ่งนะครับผม แปดตัว นี่ครับพี่น้อง แปดตัวเลยครับขวยนี่ โอ้ คักเนี่ยแท้ ขวยว่าเป็นตามีกับมี อู้ เก้าตัวครับพี่น้อง นี่ครับผมเก้าตัวนะครับพี่น้องอู้เก้าตัว ปาดหมานแถกขวยนี่ไหม ขวยนี่ขวยเดียวเก้าตัวเนาะ อือ เห็นแตะปีกพี่น้อง เอา เออใช่ละ อือพี่น้อง สิบตัวนะครับผมเบิ่ง <laughs> สิบตัวแล้วพี่น้องขวยนี่ ปาดพี่น้องเบิ่งขวยนี่นะครับผม ปาดขวยบางไงจนมีหู้เข้าไปเลยนะครับผม โอ้ เป็นตะมีหลายตัวนะครับพี่น้องมาครับผมมื้อนี้สิพาพี่น้องมาเบิ่งครับผมขวยนี่ขวยใหญ่แห้งนะครับผมว่าสิมีจักตัวลุ้นไปพร้อมๆกันนะครับพี่น้อง พี่น้อง อู้เป็นอันไปเลยนะครับผม อู้หักไหม อู้พี่น้อง เห็นแล้วครับตัวหนึ่งครับผม อืมนี่ครับพี่น้องนับเสือกันเด้ออันนี้ตัวหนึ่งแล้วครับผม หนึ่งตัวแล้วเด้อ ตัวหนึ่งแล้วพี่น้อง สองตัวครับผม อู้สองตัวแล้วครับผม นี่ครับผม สองตัวแล้วครับพี่น้อง สองตัวเด้อ โอ้ขวยนี่ขวยใหญ่แห้งนะครับผม เฮาก็สิกลนค่อยๆเด้อครับผมเพราะว่า หนุ่มน้อยจะข้ามกับยานมันสับ อู้นี่พี่น้องเห็นแต่ปีกครับผม สามตัว <laughs> นี่พี่น้อง สามตัวเลยนะครับผมเบิ่ง ไข่ทุกตัวอีหลีนะครับพี่น้องเบิ่ง สามตัวเลยนะครับผม มีสามตัวพี่น้อง ขวยใหญ่ซื้อนะครับผม โอ้โห ได้ได้หลายอยู่
หัวดอก
นะ นะ
เป็นสับเพิ่นจังไดพุ่นน่ะ
ได้หลายเลยพี่น้อง เบิ่ง
นะ
โอ้ย
บ่ได้หลายแท้
คุณนะ ได้กระท่อไหวพร้อมนะ
นั่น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 ตัวนี้เลย
อืมครับผม ได้หลายครับพี่น้อง
เออตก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 
มึงเต็มของอะเนี้ย
แม่งามเนาะ
อู้ งามหมดบ่สับ
อันนี้สับเบิดแท้
เบื้องของเจ้าของ นี่ พ่อได้ขัวครับผมพ่อได้ขัว
มือใหม่หัดขับค่ะ
อืมครับผม มึงพี่น้องโอ้ครับ
แม่สวย
นี่ครับผม กับบรรยากาศอยู่ในป่าครับพี่น้อง <laughs> หาคนแม่กินนู่น
ๆเด้อพี่น้องเอ้ย
แม่นครับผม
คนอยู่อำเภอผิงพี่เด้ออยู่สารคามบ่มี
ครับผม หมานหมานครับผมอันนี้ มีแต่คนหมานหมานพี่น้องเนี่ย
ก็หัดดี
<laughs> หมาน